สวัสดีค่ะ วันนี้พามา ตัดมะเขือยาวนะคะ พอดีว่า มีคนรู้จักเขาจะทำบุญค่ะ เขาก็เลยสั่งมะเขือยาว5โล แล้วก็มะเขือเจ้าพระยา3กิโลค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะ เก็บผักให้คนที่เขาสั่งด้วย แล้วก็ จะเก็บไปฝากร้านค้าขายด้วย อันนี้เป็นบริเวณที่ ต้นมะเขืองามดี ก็ต้นหนึ่งก็จะติดหลายลูกนะคะ ติดรอบต้น เดี๋ยววันนี้จะพาดูค่ะ พาไปดูไปเก็บตรงที่บริเวณที่ต้นแกนๆด้วย เพื่อที่จะให้สังเกตว่า มะเขือลูกที่ ลักษณะแกนแล้วเป็นแบบไหนนะคะ อันนี้ก็มะเขือเราก็ไม่ได้ลูกใหญ่ยาวเต็มที่ค่ะ เพราะว่า ได้น้ำไม่สมบูรณ์พอนะคะ เพราะว่าฝนตกมาก็แค่พอเปียกๆหน้าดิน ต้นบางต้นที่ใหญ่ได้ก็ใหญ่ปานกลาง บางต้นที่แคะแกนไปเลยก็แคะแกนไปเลยก็มีเยอะค่ะ อย่างอันนี้ก็ถือว่าพอใช้ได้ค่ะ แต่ความจริงแล้วมะเขือที่เราปลูกใหม่แล้วมันต้นมันยังสาวๆแบบนี้ ลูกมันจะต้องใหญ่ยาวค่ะ ถ้าได้รับการดูแลที่สมบูรณ์นะคะ มีน้ำมีปุ๋ยสมบูรณ์ จะต้อง ลูกใหญ่ยาวกว่านี้เยอะค่ะ อันนี้ก็ถือว่าพอใช้ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาตัดมะเขือกันจ้า นี่นะคะ นี้หนอนก็ เริ่ม มีหนอนระบาดเยอะอีกแล้วนะคะ อย่างลูกนี้ก็ นี่ค่ะ ยังไม่ใหญ่ยาวเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ เต็มที่แล้วค่ะ สังเกตนะคะ เวลาเราบีบลูกมัน จะแข็งแข็งตึงๆค่ะ แต่ถ้ายังอ่อนอยู่มันก็จะ นิ่มๆหน่อย คือมันจะตึงจะแข็งกว่ากันค่ะ เวลาลองจับบีบดูนะคะ แล้วก็สังเกตสีผิวอีกอย่างหนึ่งค่ะ แต่ถ้าเรารอให้สีผิวขาวกว่านี้ แล้วเราค่อยตัด มันก็จะไม่น่ากินนะคะ เวลาเราตัดไปใส่ถุงขายมันจะไม่น่ากิน เราไม่รอให้แก่มากค่ะ เอาแค่ผิวตึงๆ แต่ถ้าเกิดว่า มะเขือเราตัดอ่อนมากอ่อนจนเกินไปนะคะ มันจะเหี่ยวง่ายอีกเลยค่ะมะเขือ ตัดพอดีพอดี ก็จะสวยค่ะ เวลาไปวางขาย ไม่ตัดอ่อนไปแก่ไปนะคะ แต่ว่าของส่วนมากบางทีเราก็ สังเกตไม่ครบถ้วน ไม่เป๊ะทุกลูกค่ะ นี่นะคะมะเขือ เวลามะเขือที่ขาดน้ำมันจะแก่จะแกนจะแก่ง่ายค่ะอย่างนี้เราก็ เก็บได้เลยค่ะเพราะว่า อันอย่างนี้ก็ประมาณอีก2 วันก็ผิวก็จะเริ่มขาวมากกว่านี้นะคะ ลูกนี้ยังอ่อนอยู่ค่ะเดี๋ยวปล่อยให้โต อีกหน่อยนะคะ ถ้าเราสังเกตที่ผิวอย่างเดียวเราก็ บางครั้งอ่ะสีผิวมันจะดูยากค่ะเพราะว่านี่นะคะอย่างลูกนี้นะคะก็ยังไม่ใหญ่มากนะคะแล้วก็ถ้าสังเกตจากในกล้องมันก็ยังไม่ขาวนะคะแต่ว่า ลูกนี้ เม็ดต้องเริ่มแดงแล้วค่ะเพราะว่า สังเกตดูว่า สีผิวเริ่มกระด้างไม่อ่อนเป็น ผิวดูผิวไม่ค่อยอ่อนเป็นแบบว่าสีเขียวมันๆนะคะถ้ามะเขือยาวถ้าผิวอ่อนก็จะเขียวออกมันค่ะแต่ว่าเป็นที่พันธุ์มะเขือด้วยนะคะ เนี่ยเดี๋ยวแกะดูเม็ดนี่นะคะ ก็สังเกตว่าเม็ด แดงแล้วนะคะ ก็คือว่ามะเขือมันแกนไม่โตแล้ว เราก็ ช่วงนี้มะเขือเราไม่สมบูรณ์น้ำเราก็จะตัดออกไปเยอะๆเลยค่ะไม่ปล่อยให้มีลูกใหญ่คาต้นเยอะนะคะ เพราะว่าตัดช่วงที่มะเขือ ยังไม่กระด้างยังผิวสวยอยู่มันจะน่ากินค่ะ อ่อนลูกนี้ ยังอ่อนอยู่นะคะ มีลูกอ่อนติด ทยอยติดอยู่เยอะค่ะ เสียดายอย่างที่บอกค่ะ ปีนี้ปลูกมะเขือ ไม่มีน้ำติดปั๊มรถเลย ที่พื้นที่นี้ฝน น้อยมาหลายปีนะคะ น้ำในสระถึงแห้งไปนะคะปกติน้ำเราก็พอใช้อยู่ค่ะถ้า มีฝน ให้น้ำไหลมาเก็บไว้ในสระ แต่ฝนน้อยน้ำไม่ไหลลงสระน้ำไม่เต็ม เราก็ไม่พอใช้ค่ะ นี่ลูกนี้ก็แกนค่ะ เล็กมากเลยค่ะลูกนี้ เป็นลูกที่ติดช่วงที่ฝนเว้นระยะห่างๆไปนะคะ มันก็จะแกน นี่นะคะ เม็ดแดง แต่ถ้า ต้นไหนที่ติดช่วงที่ มีฝนตก ชุ่มหน่อย ลูกก็จะใหญ่ได้ค่ะ และต้นนี้ก็ค่อนข้างเล็กแกนด้วยค่ะ พุ่มไม่ใหญ่นะคะ แต่ก็ ติดลูกอ่อน รออยู่ทยอยติด ทั้งที่ต้นก็ไม่ได้ ใหญ่นะคะ ต้นเล็กๆค่ะ พุ่มเล็กๆ นี่นะคะมะเขือที่เราตัดรอบนี้เราตัด ครั้งที่3นะคะ2ครั้งที่ผ่านมาเราก็พยายามเก็บไล่รุ่นเอาลูกที่ เริ่มจะแก่แล้วออกไปเยอะแล้วนะคะ ตอนนี้เราเริ่มเก็บเป็นรุ่น มะเขือมันก็จะ ผิวสวยค่ะ ถ้าหากเราตัดพอดีนะคะ ไม่แก่ไม่อ่อน ผิวก็จะสวยแล้วก็ทยอยตัดให้เป็นรอบให้เป็นรุ่นค่ะ มันก็จะทำให้มะเขือเราสวยเสมอกันนะคะ ไม่แก่ไม่อ่อน คือ ต้องสังเกตด้วยค่ะ ต้องสังเกตลูกมะเขือ มะเขือยาวก็ค่อนข้างดูยากค่ะ แต่ว่าเราตัดไปเรื่อยๆ มันก็จะเรียนรู้แล้วก็สังเกตไปเองค่ะ ยังเก็บไม่ทั่วเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ไป1ถุงแล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะเก็บ แค่พอที่เขาสั่งแล้วก็ไปฝากขายก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเราเก็บหมดเลย ก็จะ ขายไม่หมด เก็บมาแล้วเราก็นำมาล้างค่ะ ล้างเอาดินเอาพวกละอองมะเขือออกนะคะ นี่ค่ะ เราก็ใส่ถุงไว้แล้วค่ะ ทำเป็นถุงละ10 บาทนะคะ อันนี้เป็นที่เขาสั่งนะคะ เดี๋ยวในถุงนี้เขาสั่งไว้5 กิโล แล้วก็มีมะเขือเจ้าพระยาด้วย มะเขือเจ้าพระยาวันนี้เก็บแล้วได้แค่2 กิโลค่ะ อันนี้เราจะให้เขาไปกินด้วยนะคะ2ถุง มะเขือทั้งหมดที่เราได้เก็บมาในวันนี้นะคะ เราก็จะได้ขายรวมแล้วก็ได้ขายเป็นเงินก็270 บาทค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ แล้วก็มีส่วนที่แบ่งให้เขาไปกินด้วย แล้วก็ที่เราได้ใส่ถุงแล้วก็นำไปแบ่งให้ญาติเรากินด้วยค่ะ วันนี้ก็ถึงจะเก็บไม่ทั่วนะคะ แต่ก็ได้มะเขือเยอะอยู่ค่ะ พอได้ขายแล้วก็ได้แบ่งให้ เพื่อนฝูงญาติพี่น้องได้กินนะคะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ